ลองจินตนาการถึงโลกในอนาคต หากเราไม่ช่วยกันดูแล โลกจะกลายเป็นสถานที่แบบไหนกันนะ พื้นดินแห้งแล้ง น้ำสะอาดขาดแคลน อากาศเป็นพิษ ผู้คนป่วยหนัก และทำให้สัตว์จำนวนมากสูญพันธุ์ไป และรู้ไหมว่าทำไมโลกของเราร้อนขึ้นทุกวัน นี่คือผลจากปรากฏการณ์เรือนกระจก ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญของโลก ทุกวันนี้อากาศร้อนขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้เกิดภัยพิบัติมากมาย เช่น คลื่นความร้อนที่อันตรายต่อชีวิต คาร์บอนไดออกไซด์จากการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงฟอสซิล ไนตรัสออกไซด์ก๊าซเรือนกระจกที่มาจากควันท่อไอเสีย ก๊าซมีเทนมาจากซากปศุสัตว์ คลอโรฟลูออโรคาร์บอน สารเคมีจากเครื่องทำความเย็นและเครื่องปรับอากาศ แก๊สเหล่านี้ทำให้อุณหภูมิโลกสูงขึ้น ก่อให้เกิดไฟป่า ทำลายที่อยู่อาศัย และกระทบสุขภาพมนุษย์ แต่เดี๋ยวก่อน เรายังสามารถช่วยลดแก๊สเรือนกระจกนี้ได้นะ หากเราร่วมมือกันช่วยกันชะลอภาวะโลกร้อน พลังงานสะอาดเป็นทางเลือกที่ดี ลองใช้พลังงานแสงอาทิตย์จากแผงโซลาร์เซลล์ และพลังงานลมจากกังหันลมแทนการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล ลดการใช้รถยนต์ที่ใช้น้ำมัน แล้วเปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้า EV หรือระบบขนส่งสาธารณะที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพื่อลดมลพิษ แยกขยะและรีไซเคิลเพื่อลดของเสีย เพราะขยะที่ถูกกำจัดผิดวิธีจะทำให้เกิดแก๊สมีเทน ซึ่งเร่งภาวะโลกร้อน การแยกขยะช่วยลดมลพิษและลดปริมาณก๊าซเรือนกระจก ขยะมี 4 ประเภทหลัก ได้แก่ ขยะรีไซเคิลที่ลดคาร์บอนไดออกไซด์จากการผลิตใหม่ ขยะอินทรีย์ที่ลดก๊าซมีเทนจากการฝังกลบ ขยะทั่วไปที่ควรลดปริมาณ และขยะอันตรายที่อาจปล่อยสารพิษ ขยะรีไซเคิล เช่น กระดาษ พลาสติก แก้ว และโลหะ สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ อย่าลืมทำความสะอาดก่อนนำไปรีไซเคิล ขยะทั่วไป เช่น เศษผ้า ถุงพลาสติก และวัสดุที่ไม่สามารถรีไซเคิลได้ หากเผาทำลายปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ลดการใช้และหาทางนำกลับมาใช้ใหม่ให้มากขึ้น ขยะอินทรีย์ เช่น เศษอาหาร ใบไม้ หรือของเหลือจากพืช หากฝังกลบจะปล่อยก๊าซมีเทน แต่สามารถนำไปทำปุ๋ยหมักเพื่อลดก๊าซเรือนกระจก และช่วยเพิ่มสารอาหารให้ดินได้ ขยะอันตราย เช่น ถ่านไฟฉาย กระป๋องสเปรย์ และแบตเตอรี่ ควรทิ้งในถังเฉพาะ เพื่อป้องกันอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ ปลูกต้นไม้เพิ่มขึ้น เพื่อช่วยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์และสร้างพื้นที่สีเขียวให้โลกของเราน่าอยู่ยิ่งขึ้น ลดการใช้พลาสติกแบบใช้ครั้งเดียว เปลี่ยนมาใช้ผลิตภัณฑ์ที่ยั่งยืน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เช่น ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกย่อยสลายได้ เอาล่ะเพื่อนๆ ถ้าเราร่วมมือกัน เราทุกคนจะช่วยกันลดแก๊สเรือนกระจกได้ เพียงแค่เริ่มจากตัวเราเอง ด้วยการใช้พลังงานสะอาด ลดขยะ และเดินทางอย่างเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โลกของเราจะน่าอยู่ยิ่งขึ้น